ใช้เพลงได้ ใช้เพลงไม่ได้ สวัสดีค่ะ ทักทายหมู่เฮาชาว reels กันนะคะ เหมือนกับว่าหลายๆ คนยังงงๆ กับการใช้เพลงในคลิป reels ว่าใช้ได้ใช้บ่ได้อยู่นะคะ การใช้เพลงในคลิป reels นะคะ หนูต้องถามก่อนว่าพี่อะ เฮาอะได้รับการตั้งค่าการรับรายได้จาก reels หรือยัง ถ้าเฮาได้รับการตั้งค่าการรับรายได้จาก reels แล้ว เฮาอยากใช้เฮาก็ใช้ค่ะ เพียงแต่ว่าการรับรายได้เฮาก็จะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้เจ้าของเสียง ที่เฮาเอามาใส่ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของเฮา หรือว่า Facebook จะบ่จ่ายเลยมันก็ได้ค่ะ เป็นสิทธิ์ของ Facebook นะคะ แต่ว่าถ้ามื้อนี้เฮายังบ่ได้รับการตั้งค่าการรับรายได้นะคะ หนูว่าบ่ใส่เป็นการดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเวลาที่เฮาเฮ็ดคลิปลงไปนะ เฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลงไปนะ มันหลายคลิปแล้ว เฮาก็กว่าสิได้แต่ละคลิปแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดเฮ็ดลงไปก็บ่ได้รับการตั้งค่าจักเทื่อ มันเป็นหยังคือบ่ได้รับการตั้งค่าจักเทื่อ เฮาสิท้อเด้ค่ะ แล้วเฮาสิไปเช็คหลังบ้านเฮา เฮาก็สิไปไล่ลบคลิปเด้บัดนั้น เฮาสงสัยว่าคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้ ก็สิขึ้นเตือนว่า เออ ฉันติดลิขสิทธิ์ ติดนู่นติดนี่ติดนั่น เฮาก็สิไปไล่ลบเด้บัดนี้ค่ะ มันเป็นตาเสียดายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเฮายังบ่ได้รับการตั้งค่าการรับรายได้จาก Facebook นะคะ เฮาบ่ต้องใส่เพลงเป็นการดีที่สุดค่ะ มื้อนี้ขอไปแบบขาวๆ สะอาดกันดีกว่าค่ะ ให้ได้รับรายได้กันซะก่อนนะคะ จะค่อยใส่เพลงนะคะ